สวัสดีค่ะทุกคน สวัสดี Ylläs นะคะ วันที่ 4 แล้วนะคะ วันนี้ก็สนุกสนานเช่นเคยค่ะ กิจกรรมทุกวันนะคะ ที่เราจะ อยู่กับครอบครัวค่ะ วันนี้เราจะไปแทนแทนแทนที่ Snow Village กันค่ะ เราก็จองแท็กซี่นะคะนี่ค่ะ ชื่อยาร์โกะนะคะ Ylläsjärvi ซึ่งนามสกุลก็บ่งบอกถึงสถานที่เลยนะคะ เป็นคน original จาก Ylläsjärvi เลยทีเดียวค่ะ เกิดที่นี่อยู่ที่นี่ค่ะ ก็ เป็นคนขับแท็กซี่ที่น่ารักมากๆค่ะ วันนี้ก็ได้สัมภาษณ์พูดคุยเล็กน้อยนะคะถึงพื้นที่บริเวณถึง Ylläs หรือ Ylläsjärvi นั่นเองค่ะ ระยะทางค่ะ จากที่พักของเรานะคะไปที่แน่ Snow Village นะคะ ก็ 18 กิโลเมตรค่ะ ใช้เวลาประมาณ 20 นาทีค่ะ ขับรถไปนะคะ กิจกรรมวันนี้ค่ะก็ไปดูนะคะ Snow Village ภายในค่ะ เมื่อสักครู่ก็ได้พูดคุยนะคะกับ ยาร์โกะหรือคนขับแท็กซี่แล้วนะคะ ก็เล่าเรื่องราวได้น่ารักมากค่ะ Snow Village เนี้ยนะคะก็เกิดขึ้นมาตั้งแต่ 20 ปีที่แล้วค่ะ ปีแรกนะคะที่ก่อสร้างก็คือปี 2002 นั่นเองค่ะ ซึ่งก็ 20 ปีแล้วอย่างที่บอกค่ะ การเริ่มสร้างค่ะก็จะเริ่มสร้างตั้งแต่นะคะ ปลายเดือนนะคะตุลาคมนะคะคร่าวๆเนื่องจากว่าเราก็ต้องรอนะคะว่าสภาพอากาศค่ะ มีความหนาวเพียงพอนะคะที่จะสร้างนะคะปราสาทหิมะหรือ Snow Village นี้ขึ้นมาค่ะ แล้วก็จะสิ้นสุดประมาณเดือนเมษายนค่ะ ถามว่าทำไมค่ะ เพราะว่าเดือนเมษายนก็เริ่มที่จะ อุณหภูมิของสภาพอากาศก็จะเริ่มอุ่นนะคะ ดังนั้นค่ะก็จะเริ่มทุบทิ้งออกไปนะคะ ก็จะไม่รอให้ละลายเองค่ะ สืบเนื่องจากความปลอดภัยนั่นเองค่ะค่ะ ด้านในนะคะ ก็จะมีนะคะร้านกาแฟนะคะ ร้าน souvenir shop แล้วก็มี ภายในต่างๆที่สามารถให้เราได้ดูนะคะ แล้วก็มีโรงแรมมีที่พักด้านในด้วยที่พักได้จริงค่ะ ก็เดี๋ยวเราไปดูสถานที่จริงนะคะ ว่าเป็นอย่างไรบ้างค่ะ วันนี้เราก็ไปที่คนขับที่ยาร์โกมอย นี่ค่ะพาเราไปค่ะน่ารักมากๆนะคะสำหรับคน Finland ค่ะ คนไหนที่ชอบมาเที่ยวนะคะ เดี๋ยวจะแนะนำสถานที่ท่องเที่ยวที่นี่ก็สามารถคอมเมนต์ใต้คลิปได้เลยนะคะ อยากทราบที่ไหนคะถ้าเราทราบอะไรเราก็จะแบ่งปันคลิปดีๆให้กับทุกคนค่ะ วันนี้ค่ะก็ไปลุยค่ะ เดี๋ยวเราไปดูต่อที่ Snow Village นะคะ ใกล้ถึงแล้วค่ะ เห็นป้ายไหมคะ Snow Village Lapland Hotels นี่เลี้ยวขวามาเลยค่ะ ว้าว ต้องบอกเลยว่าวันนี้ค่ะสวยงามมากค่ะ แสงแดดท้องฟ้าสวยงามนะคะ แล้วก็อุณหภูมิก็เป็นที่อบอุ่นมากๆค่ะ ก็เดี๋ยวรออีกสักครู่ก่อนเราก็จะถึงที่ Snow Village กันแล้วค่ะ ถึงแล้วค่ะ นี่ด้านนอกนะคะ Snow Village ค่ะ ว้าว ขาวสวย แล้วก็เป็นอะไรที่น่าตื่นเต้นมากค่ะ นี่ แท็กซี่เปิดประตูรถให้เลยค่ะ ตื่นเต้นมากค่ะที่จะได้ไปดูนะคะ เพราะว่าต้องบอกเลยว่าอยู่ Finland มาหลายปียังไม่เคยมานะคะ สถานที่แห่งนี้เคยเห็นแต่ในรูปโอเค วันนี้ก็มีโอกาสนะคะ โอเค เดี๋ยวเราเข้าไปด้านในกันเนาะ ตอนนี้ก็เข้ามาด้านในแล้วนะคะ ซึ่งเดี๋ยวเราเข้าไปซื้อตั๋วค่ะมีแต่ย่อ อันนี้ก็เป็นร้าน souvenir นะคะ ซึ่งค้นพบเจอเลยค่ะ ตั้งแต่ ประตูที่เข้ามานะคะ ตอนนี้หลานก็อยากต้องการนะคะ ซื้อของฝากที่ระลึกค่ะ Mitä sä haluaisit ostaa? Näytä. Avaimen perää. Okei, täti ostaa sulle. Löytyykö muuta? นี่ค่ะก็เป็นนะคะ souvenir ค่ะสำหรับที่ของฝากจาก Snow Village นั่นเองค่ะ ก็มีต่างๆค่ะ อันนี้ก็เป็นไฮไลท์นะคะ ที่เป็นหนึ่งในไอคอนของประเทศ Finland ค่ะนี่ค่ะ ก็เป็นแก้วไม้นะคะ ที่ทำจากไม้นั่นเองค่ะ นี่เลยค่ะ ก่อนเข้าไปค่ะ เราก็มาดูแผนที่นะคะ ทางเข้าจะอยู่ตรงนี้นะคะ นี่เราก็เดินอ้อมมาเลยนะคะ ก็มีกิจกรรมต่างๆให้ดูค่ะ ก็ ส่วนพื้นที่นี้ก็จะเป็นห้องพักโรงแรมนะคะ เราก็สามารถเข้าไปดูได้ด้วยนะคะ เดี๋ยวเราสักครู่เราไปดูด้านในกันเลยค่ะ นี่ทางนี้ค่ะ เดินเข้ามาแล้วค่ะ ที่ Snow Village ของเราค่ะ ว้าว คือทำจากหิมะล้วนๆเลยนะคะ นี่ค่ะ นี่นะคะ นี่ก็เป็นสำหรับนะคะ ดูภาพยนตร์นะคะ ดูหนังได้เลยค่ะ ก็มีที่นั่งนะคะ ดูหนังกลางแปลงนะคะ เหมือนกับว่าถ้าเกิดอยากมานั่งนะคะ ชิลๆตรงนี้ก็สามารถนั่งพักแล้วก็ดูหนังได้เลยค่ะ สวยงามมากนะคะ หลังจากที่นะคะแวะตรง theater แล้วนะคะ หรือ ที่นั่งไว้สำหรับดูหนังนะคะ ก็เดินต่อไปค่ะ ด้านในค่ะ section ต่อไปก็จะมีนะคะ ทีวีหรือวิดีโอ presentation นะคะ เกี่ยวกับนะคะ สถานที่แห่งนี้ค่ะ นี่เลยค่ะ ก็มีอยู่ด้วยกัน 3 จอค่ะ แล้วก็มีนะคะให้เลี้ยวซ้ายหรือไปตรงค่ะ แต่ว่าของเราจะไปตรงก่อนค่ะตาม step เนาะเดี๋ยวเราไปดูกันต่อด้านในค่ะ นี่เลยค่ะบริเวณค่ะ นี่ค่ะ พอเดินเข้ามาก็ section ต่อไปก็เหมือนเดิมค่ะ ก็จะมีทีวีนะคะPresentation นะคะว่าด้านในนะคะมีอะไรบ้างนะคะ จะบอกได้ว่าบรรยากาศในนี้ค่ะ มีความรู้สึกว่าไม่ได้หนาวอย่างที่คิดนะคะ ถึงแม้ว่าด้านในจะทำด้วยหิมะก็ตาม หรือน้ำแข็งก็ตามนะคะ เพราะว่าอย่างน้อยค่ะก็ไม่ได้มีลมนะคะ ที่จะมากระตุ้นความหนาวเพิ่มขึ้นนะคะ นี่เลยค่ะวิดีโอ presentation นะคะต่างๆ กรรมวิธีที่การสร้างนะคะ Snow Village แห่งนี้ค่ะ นี่ก็เป็นตัวอย่างหนึ่งตัวอย่างค่ะ นี่ค่ะ รู้สึกว่านะคะ ทุกคนจะเชี่ยวชาญมากเลยค่ะในการ ที่จะนะคะทำ Snow Village แห่งนี้ค่ะ นี่เลยค่ะ ก็เป็นอะไรที่ละเอียดนะคะ เพราะว่าต้องใช้ความแข็งแรงของน้ำแข็งหรือหิมะด้วยเช่นกันค่ะ การที่คนที่จะเข้ามาเยี่ยมชมหรือเข้ามาอยู่ในนี้ค่ะ ก็จะต้องดูด้วยเนาะว่า ความแข็งแรงของหิมะนั้นพอเพียงด้วยเช่นกันนะคะ เดี๋ยวเดินต่อไปเลยค่ะ ว้าว ด้านในก็จะมีประมาณนี้ค่ะ เขียนด้วยคำว่านะคะ Snow Village Lapland Hotels นั่นเองค่ะ นี่ก็เป็นสโลแกนแล้วก็โลโก้ของโรงแรม Snow Village นะคะ ซึ่งด้านในก็มีโรงแรมจริงๆด้วยค่ะ section ต่อไปค่ะ เข้ามาด้านในก็จะเป็นประมาณนี้ค่ะ ด้านขวาก็จะเป็นบันไดขึ้นไปนี่ค่ะ แล้วเราเดินบันไดขึ้นไปนะคะ เพราะว่าเราอยากได้มุมสูงค่ะ นี่มุมสูงลงมานะคะ นี่เลยค่ะ ก็จะเป็นรูปปั้นประมาณนี้ค่ะ ซึ่งใส่ไฟด้วยนะคะ สวยงามมากเลยค่ะ นี่ค่ะ แล้วลงมาเรื่อยๆค่ะ ก็ลงบันได โอ้ มันเป็นสไลเดอร์ค่ะทุกคน โอเค งั้นเดี๋ยวเราต้องลงสไลเดอร์ไปนะคะ ห้องถัดไปค่ะ นี่ก็จะเป็นบาร์นะคะ กาแฟเครื่องดื่มต่างๆค่ะ ก็สามารถออเดอร์ตรงนี้ได้ค่ะ ก็จะมีที่นั่งแบบนี้ค่ะ ที่ทำด้วยน้ำแข็งนะคะ นี่ค่ะ ก็สามารถนะคะออเดอร์แล้วก็ดื่มได้ค่ะ หลังจากนะคะ บาร์หรือ ที่รับประทานแวะพักเครื่องดื่มก็มาเจอประมาณนี้ค่ะ นี่ค่ะก็เป็นนะคะ ยานอวกาศค่ะ ว้าว นะคะ นี่ก็จะเป็นภาพของยานอวกาศนั่นก็จะมีเจ้าเอเลี่ยนยืนอยู่นะคะ นี่ค่ะ จะบอกว่าทุกๆปีค่ะ เขาก็จะมีธีมงานของเขานะคะ ก็จะไม่เหมือนกันทุกปีนะคะ เวลาที่ทุกคนมาก็จะได้ภาพที่ไม่เหมือนกันอยู่แล้วเนาะด้านในนะคะ ก็จะแบ่งธีมกันออกไปค่ะ ส่วนธีมปีนี้ก็จะเป็นประมาณนี้เลยค่ะ ต่อไปค่ะ section ต่อไป ว้าว นี่เลยค่ะ เป็นที่นั่งนะคะ ในส่วนของรถไฟนะคะ นี่เลยค่ะ เมื่อกี้ลองไปนั่งดูนะคะ ที่นั่งนะคะ น้ำแข็งแบบลื่นมากค่ะ <laughs> ลื่นมากจริงๆนะคะ เพราะว่ามันเป็นน้ำแข็งจริงๆค่ะ แล้วก็ใสมากค่ะ ใส่เป็นลวดลายนะคะ ในส่วนของไฮไลท์ไฟก็ ทำให้มีความนะคะ สวยงามมากยิ่งขึ้นค่ะ ชอบมากเลยค่ะที่นี่ค่ะ section ต่อไปค่ะ ก็จะเป็นห้องพักเลยค่ะ ลองเข้าไปดูนะคะ ห้องพักตัวอย่างค่ะ ห้องนะคะ 304 ค่ะ อันนี้ก็ พักได้จริงนะคะ นี่ค่ะ ก็จะเป็นห้องนอนประมาณนี้ค่ะ อันนี้นอนได้4ท่านนะคะ นะคะ อันนี้น่าจะทำไว้เป็นตัวอย่างนะคะ ต้องบอกว่า ห้ามนั่งนะคะ ค่ะ นี่ค่ะ ไม่แน่ใจว่าคนที่พักจริงๆจะนอนได้ไหมคะ ห้องแบบนี้ รู้สึกว่าถ้าถอดชุดออกมานี่ก็ค่อนข้างหนาวเลยทีเดียว <laughs> โอเค นี่เราไปดูอีกห้องนะคะ ว้าว อันนี้ห้อง 303 ค่ะ โอเค ใส่อาร์ตได้สวยงามมากเลยค่ะ มีไฟนะคะ มีการแกะสลักที่หิมะนะคะ อันนี้สำหรับ2ท่านนะคะ เป็นยังไงบ้างคะ ชอบไหมคะ
อ๋อ ก็โอเคดีค่ะ
เคยมาก่อนไหมคะ ก่อน
ค่ะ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 
<laughs> เคยมาก่อนหน้านี้หรือเปล่าคะ
ไม่เคยค่ะครั้งแรกค่ะ
อ๋อ รู้สึกยังไงบ้าง ชอบไหม
โอ้ยตื่นเต้นมากค่ะเขาทำได้สวยมาก
นี่ก็เป็นทริปแรกนะคะ กับหลานตัวน้อยค่ะ พามาดู Snow Village กันเลยทีเดียวค่ะ ก็กำลังนะคะ ทดลองเล่นหิมะนะคะ ว่าเป็นยังไงนะคะ และนี่นะคะก็คือการทัวร์นะคะใน Snow Village นะคะในพื้นที่ต่างๆค่ะ ตอนนี้เราก็มาถึงทางออกแล้วนะคะ ตรงจุดที่เราเข้ามานั่นเองค่ะ ก็ประมาณนี้คร่าวๆค่ะที่ Snow Village สำหรับวันนี้ค่ะ ต่อไปค่ะ จะพาไปเที่ยวนะคะที่ร้านอาหารที่เป็น Ice Restaurant นะคะ นี่เลยค่ะ ก็ก่อนจะไปก็ต้องมีผ้านวมนะคะ เพื่อความอบอุ่นกับร่างกายแบบนี้นะคะ นี่เลยค่ะ เดี๋ยวเราเดินเข้าไปข้างในกันเลยค่ะ มีถังดับเพลิง safety อย่างดีเลยนะคะ แล้วก็ด้านในก็จะเป็นอย่างนี้ค่ะ ทำจาก น้ำแข็งนะคะล้วนๆค่ะ ซึ่ง จัดโต๊ะอย่างสวยงามค่ะ กว้างขวางเลยทีเดียวค่ะ มีเป็นหลายโซนนะคะ มีหลาย section นะคะ บางท่านก็มีการจองโต๊ะมาเรียบร้อยแล้วค่ะ ซึ่งมีชื่อติดด้วยนะคะ นี่ค่ะ มาด้านขวาก็จะเป็นห้องอีกห้องหนึ่งเช่นกันค่ะ ที่เป็นร้านอาหารค่ะ นอกเหนือจากร้านอาหารนะคะ ที่เป็นฝั่งน้ำแข็งนะคะ ก็มีร้านอาหารปกติด้วยค่ะ นี่ค่ะ ก็สามารถเข้ามาดื่มนะคะ เข้ามาทานอาหารได้เลยค่ะทริป Snow Village นะคะ ก็จบลงด้วยดีค่ะ ก็เป็นความสนุกสนานแล้วก็เป็นประสบการณ์ที่ดีค่ะ ที่ได้เข้าไปดูนะคะ แกะสลักนะคะ หิมะหรือว่าน้ำแข็งนั่นเองค่ะ แล้วก็ต่อด้วยเย็นนี้ค่ะ มีกิจกรรมค่ะ แล้วก็ ออกจากที่พักนะคะ ซึ่งอยู่ด้านหลังเนี้ยนะคะ แล้วก็เราจะมาบาร์บีคิวนะคะ ทำอาหารกินด้านนอก ซึ่งอยู่ไม่ไกลนะคะ ก็อยู่ในห้องนี้เลยค่ะ นี่ค่ะ ก็เดี๋ยวเราไปดูข้างในนะคะ ว่ามีอะไรบ้าง หน้าที่วันนี้คือต้องมาเป็น คนก่อไฟนะคะ เพื่อที่จะนะคะย่างซอสเซจแล้วก็ย่างขนม หรือไม่ว่าจะเป็นการ ทอด นะคะ มันฝรั่งต่างๆค่ะ ที่เราจะมีกิจกรรมวันนี้ค่ะ นี่ค่ะหลานกำลัง ไขกุญแจเข้าอยู่นะคะ ซัดแส
En saa.
โอเค เดี๋ยวต้องช่วยเปิดประตูนิดนึงค่ะ
ต้องเปิดข้างในเปิดข้างใน
ค่อนข้างแข็งนะคะ ก็เปิดได้แล้วค่ะ เดี๋ยวเราเอาฟืนค่ะ ที่เตรียมมานะคะ ฟืนอยู่นี่ค่ะ ปุ้ยตะ นี่ค่ะก็เป็นพื้นที่ด้านในนะคะ สามารถนะคะปิ้งย่างนะคะ ได้อย่างสบายค่ะกับครอบครัวค่ะ นี่ค่ะ เดี๋ยววันนี้ทำหน้าที่นะคะ ก่อไฟนะคะ ลองดูว่าจะประสบผลสำเร็จหรือเปล่านะคะ เดี๋ยวมาดูกันเลยค่ะ การก่อไฟก็เสร็จเรียบร้อยนะคะ ตอนนี้ก็รอนะคะในการทำอาหารค่ะ นี่เลยค่ะ กิจกรรมกับครอบครัวนะคะ
No joo.
จุดเทียนรอบๆนะคะ ให้บรรยากาศที่ อบอุ่นนะคะ
Oliko toi niinku meillä ei tuolla ole muita puita niinku
Ei varastolla.
koko se varasto.
ไฟเริ่มลุกขึ้นมานะคะ ตอนนี้ก็ย่างมาร์ชเมลโล่ก่อนเลยนะคะ เบื้องต้นค่ะ นี่น้องเบนยามินค่ะ ว้าว
Kyllä noi riittää.
อันนี้เตรียมกระทะนะคะ เพื่อที่จะ ทำแพนเค้กนะคะ นี่ค่ะ โอ้ ตอนนี้นะคะจะเริ่มทอดนะคะ
Pitäisi olla jotain
นี่
aina näyllä kunnan
แพน เค้กค่ะ
tää huone jää.
นี่เลยค่ะ
Pitää
ก็
vaihtaa tämä lähemmän.
ใส่เนยก่อนนะคะ ขั้นตอนแรกค่ะ
Menee koko pannun, niin kato, ne tommonen alta.
Joo.
โอเค
Miten vetää tuohon sisälle?
ลองดูนะคะว่าจะ โอเคหรือเปล่าค่ะ นี่เลยค่ะ
Se jää
โอเคค่ะ
Joo, ei mä
ตอนนี้ก็
Pitää mennä kääntää. Kääntää sisälle vähän aikaa.
Niin onko se liian? Kyllä se aika.
เสร็จแล้วค่ะสำหรับแพนเค้กแผ่นแรกนะคะ เรียบร้อยดีค่ะ ก็ดูหน้าตาน่าทานมากเลยค่ะ เดี๋ยวเรามาลองแผ่นแรกกันเลยนะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเรามาย่างนะคะซอสเซจกันเลยค่ะ นี่ค่ะ ก็ใส่เรียบร้อยค่ะ มี2รสนะคะ ก็จะย่างกันกิจกรรมค่ะ วันนี้ นี่ ต้องไกลๆหน่อยนะคะ เดี๋ยวมันจะร้อนนี่เลยค่ะ
Musiikit on toastin.
ต่อไปเป็น dessert นะคะ อาหารว่างนะคะ เป็นแพนเค้กนะคะ แยมแล้วก็ครีมนะคะ ต่อด้วยแพนเค้กนะคะ โอ้โห น่ากินมากเลย ได้แล้วค่ะ หลังจากใส่ครีมใส่แยมก็นี่ enjoy.